สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่รายการบันทึกพิศวง งานแต่งในฝันสามารถพูดได้ว่าเป็นความใฝ่ฝันของเด็กผู้หญิงทุกคน การได้สวมชุดเจ้าสาวสีขาว เดินเกาะแขนของคุณพ่อ ก้าวเข้าไปในดวงใจของเจ้าชาย อย่างไรก็ตาม ในปี สองพันสิบสี่ มีงานแต่งสุดประหลาดเกิดขึ้นจริงๆ ในรัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา รูปถ่ายในงานถูกเผยแพร่บนอินเทอร์เน็ตในรูปถ่ายมีชายแก่อายุเกือบ เจ็ดสิบ ปี กับเด็กผู้หญิงอายุ สิบ กว่าขวบ กำลังเข้าพิธีแต่งงานกัน ใบหน้าของเด็กผู้หญิงมีแต่ความเศร้าหมอง น้ำตาไหลอาบแก้ม พิธีแต่งงานจัดขึ้นในสวนดอกไม้ เจ้าบ่าวป้ายแดงวัย หกสิบสาม ปี มีชื่อว่า จิมเซส และเจ้าสาววัย สิบเอ็ด ปี ชื่อโจซี่ ใบหน้าของจิมเต็มไปด้วยรอยยิ้ม แต่โจซี่ได้แค่กลั้นน้ำตาเอาไว้ ภาพที่เห็นดูแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจของงานแต่งนี้ก็คือ แท้ที่จริงแล้ว จิมเป็นพ่อของโจซี่ เหตุการณ์นี้เรื่องราวเป็นมาอย่างไร จิมเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด เติบโตในเมืองซาคราเมนโต รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ในช่วงวัยเรียน จิมรักการเล่นกีฬาเป็นชีวิตจิตใจ เป็นกำลังหลักของทีมเบสบอลและทีมฟุตบอลของมหาวิทยาลัย เขาเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยในการเข้าร่วมการแข่งขันที่เม็กซิโก หลังจากที่เข้าเรียนมหาวิทยาลัย จิมเลือกเรียนวิชาเอกเศรษฐศาสตร์ ด้วยบุคลิกที่เป็นคนร่าเริง จิมเป็นคนที่สนิทกับเพื่อนได้ง่าย จึงมีเพื่อนฝูงมากมาย หลังจากที่เรียนจบจากมหาวิทยาลัย จิมเคยทำการค้าในหลายๆเมืองของอเมริกา กระทั่งเขาอายุ สามสิบแปด ปี ถึงจะได้พบกับเกรซคู่รักชั่วชีวิตของเขา ทั้งสองคนตกหลุมรักและแต่งงานกันอย่างรวดเร็ว หลังจากที่จิมและเกรซแต่งงานกัน ทั้งสองคนตัดสินใจตั้งรกรากที่เมืองเมเรียตา รัฐแคลิฟอร์เนีย ด้านหนึ่ง ทั้งคู่ทำงานอย่างขยันขันแข็ง และอีกด้านก็ใช้ชีวิตหลังแต่งงานอย่างมีความสุข ทั้งคู่เป็นคนรักเด็ก แต่แต่งมาหลายปีก็ยังไม่มีข่าวดีเรื่องลูก จนกระทั่งจิมอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี ทั้งคู่จึงได้มีลูกสาวคนเดียวของบ้าน เด็กผู้หญิงคนนี้มีชื่อว่าโจซี่ ทั้งคู่รักลูกสาวที่ได้มาอย่างยากลำบากคนนี้เป็นอย่างยิ่ง จิมถึงขนาดเคยสาบานกับตัวเองว่าเพื่อลูกสาวคนนี้เขายอมเสียสละและละทิ้งทุกอย่างได้ ดังนั้นจิมจึงเริ่มลดปริมาณงานลง ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับโจซี่ เขาไม่ยอมพลาดที่จะเห็นพัฒนาการ การเติบโตของลูกสาวแม้แต่ช่วงเวลาเดียว ในฤดูใบไม้ผลิจิมพาโจซี่ไปเที่ยวนอกเมือง ในฤดูใบไม้ร่วง จิมสอนโจซี่ขี่จักรยานที่หน้าบ้าน วันหนึ่ง ในขณะที่โจซี่และจิมกำลังอ่านนิทานอยู่ในบ้าน โจซี่ก็หันไปถามคุณพ่อว่า พ่อขา ถ้าวันหนึ่งหนูโตขึ้น ชีวิตหนูจะเหมือนในนิทานไหมคะ ได้แต่งงานกับเจ้าชายที่กล้าหาญ จิมตอบลูกสาวไปว่า แน่นอนสิลูก ลูกจะได้แต่งงานกับผู้ชายที่เพียบพร้อมที่สุด กล้าหาญที่สุด และรักลูกมากที่สุด ในขณะนั้นเอง โจซี่ก็หันหน้าไปพูดกับพ่อว่า ถ้าเป็นอย่างนั้น พ่อคะ หนูจะแต่งงานกับพ่อค่ะ เพราะพ่อเป็นผู้ชายแบบนั้น ในแววตาของจิมเต็มไปด้วยความรักลูก ลูบหัวโจซี่แล้วพูดว่า แต่ว่าลูกรัก ลูกแต่งงานกับพ่อไม่ได้หรอกนะ โจซี่ตอบว่า ทำไมล่ะคะพ่อ จิมตอบว่า เพราะว่าพ่อจะต้องจูงมือลูก พาลูกไปส่งให้กับเจ้าบ่าวยังไงล่ะ ส่งให้เจ้าชายในดวงใจของลูกด้วยมือของพ่อเอง เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว เผลอแป๊บเดียว โจซี่ก็อายุสิบขวบแล้ว โตเป็นเด็กสาว แต่จิมที่อายุจะหกสิบปี สุขภาพกลับสามวันดีสี่วันร้าย เขามักจะเวียนหัวอยู่บ่อยๆ รู้สึกคลื่นไส้ บางทีก็อาเจียนออกมา ไม่กระปรี้กระเปร่า อาการป่วยของจิมเป็นอยู่ระยะหนึ่ง จิมจึงคิดว่าเขาควรไปโรงพยาบาล ไปตรวจร่างกายว่าจริงๆแล้วเขาป่วยเป็นอะไร แต่แล้วในวินาทีที่ผลตรวจออกมานั้น จิมกลับรับผลตรวจไม่ได้ เขาป่วยเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้าย และมะเร็งตับเป็นโรคมะเร็งที่มีอัตราการเสียชีวิตสูงที่สุด การรักษาจิมในตอนนั้นแทบไม่ได้ผล เปรียบเสมือนเสาหลักของบ้านได้พังครืนลงมา เกรซร้องไห้น้ำตาอาบแก้มแทบทุกวัน แต่คนที่สำคัญที่สุดคือโจซี่ เธอยังเด็กมาก สองสามีภรรยา ไม่รู้ว่าควรจะบอกเรื่องทั้งหมดนี้กับลูกดีไหม ถ้าโจซี่รู้ว่าพ่อของเธอฮีโร่ในหัวใจ จะอยู่บนโลกใบนี้ได้อีกไม่นาน โจซี่ที่ยังเด็กมากจะรับเรื่องทั้งหมดนี้ได้ไหม จิมนึกถึงบทสนทนาที่เคยคุยกับลูกสาว เขาเคยรับปากลูกสาวไว้ว่า จะคอยดูลูกสาวแต่งงานกับตาตัวเอง แต่จิมคงจะรอได้ไม่ถึงวันนั้นเสียแล้ว ตอนที่เขากระตือรือร้นในการรักษาโรคมะเร็ง ขณะเดียวกันก็เริ่มกังวลเรื่องอนาคตด้วย เมื่อคนคนหนึ่งรู้ว่าชะตาชีวิตของตัวเองกำลังจะเดินไปสู่บั้นปลายชีวิต อยู่บนโลกนี้ได้อีกไม่นาน นอกจากอยากจะเห็นสิ่งสวยงามทั้งหมดบนโลกนี้แล้ว ในใจยังมีคนรักและคนในครอบครัวที่ต้องดูแลให้ดีที่สุด ในวันนั้นจิมเข้าเมืองไปร้านถ่ายรูปแห่งหนึ่ง เขารู้สึกว่าตัวเองอยู่ในสภาพที่กระปรี้กระเปร่า จึงอยากทิ้งรูปของตัวเองไว้ให้คนในครอบครัวไว้ดูต่างหน้ามากหน่อย จิมบอกกับช่างภาพของร้านถ่ายรูปนี้ที่ชื่อลินเซ่วิลาโตโรว่าตัวเขากำลังป่วยหนัก และยังบอกลินเซ่อีกว่าไม่รู้ว่าควรจะเอ่ยปากเล่าเรื่องทั้งหมดให้ลูกสาวรู้อย่างไรดี จิมยังบอกว่าสิ่งที่เขาเสียใจที่สุดในชีวิต คือไม่ได้อยู่เห็นวันที่ลูกสาวสวมชุดแต่งงาน ในฐานะที่อยู่ในเมืองเล็กๆเดียวกัน ลินเซ่รู้สึกเศร้ามากๆไปกับจิมด้วย เย็นวันนั้นเอง ในขณะที่ลินเซ่เดินผ่านแผนกเสื้อผ้าสตรีของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในเมือง เธอเห็นชุดเดรสสีขาวแขวนอยู่ในตู้ ในตอนนี้เองจู่ๆก็มีความคิดหนึ่งแล่นเข้ามาในหัว ลินเซ่ติดต่อคู่สามีภรรยาจิมและเกรซ บอกกับพวกเขาว่าในช่วงที่จิมยังอยู่บนโลกใบนี้ทำไมถึงไม่จัดงานแต่งงานให้โจซี่ล่ะ ถึงแม้ว่าสำหรับโจซี่แล้วนี่ไม่ใช่งานแต่งงานจริงๆ แต่ความทรงจำนี้จะอยู่กับโจซี่ในช่วงชีวิตที่เหลือของเธอ สองสามีภรรยารู้สึกขอบคุณข้อเสนอของลินเซ่ แต่พวกเขากลับปฏิเสธอย่างสุภาพ ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่อยากทำแบบนี้ แต่เพราะว่าจากการรักษาตัวมาสองปี แทบจะใช้เงินเก็บที่มีอยู่ไปจนหมด พวกเขาไม่มีเงินเหลือมากพอ เพื่อจะจัดงานแต่งงานให้กับโจซี่ ลินเซ่ที่รู้ความจริง จึงรีบโพสต์เพื่อระดมทุนในการจัดกิจกรรมบนอินเทอร์เน็ต เธอคิดว่าในวันเกิดครบ สิบเอ็ด ปีของโจซี่ จะจัดงานแต่งงานที่สุดพิเศษให้กับพวกเขาในเมือง และผู้คนจำนวนมากต่างรู้สึกประทับใจในกิจกรรมนี้ แค่เวลาสั้นๆ ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ลินเซ่ได้จัดเตรียมหาบาทหลวงหนึ่งท่าน ช่างแต่งหน้าหนึ่งคน บริษัทจัดเลี้ยงหนึ่งแห่ง ดอกไม้สด เค้กแต่งงาน ภาชนะอาหาร ชุดแต่งงาน ทุกคนเต็มใจจัดหาทุกอย่างเพื่อจิมและโจซี่ ในวันที่ สิบสาม มีนาคม ปี สองพันสิบสาม ก่อนวันแต่งงานหนึ่งวัน คนในเมืองจำนวนมาก ก็ทยอยกันมาช่วยจัดเตรียมสถานที่ล่วงหน้า ผ้าปูโต๊ะลูกไม้สีขาว ดอกไม้สด ยังมีโต๊ะของขวัญที่ถูกต้องตามหลักประเพณีงานแต่งโบราณ วันที่ สิบสี่ มีนาคม ตรงกับวันเกิดโจซี่อายุครบ สิบเอ็ด ปี คุณแม่เกรซไปรับโจซี่หลังเลิกเรียน พาโจซี่ไปที่สวนหลังบ้านซึ่งเป็นที่จัดงาน โจซี่เปลี่ยนชุดกระโปรงยาวสีขาวที่งดงาม ในมือถือช่อดอกไม้สีชมพู ช่างแต่งหน้า แต่งหน้าให้เธอบางๆ จิมในวันนั้นดูสดชื่นเป็นพิเศษ เขาสวมชุดสูทสีน้ำตาล และสวมหมวกทรงแบนที่เขาชอบใส่เป็นประจำ ถึงแม้ว่าจะไม่มีสถานที่จัดงานและรถงานแต่งที่หรูหรางดงาม แต่พ่อคนนี้ที่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายยังคงรักษาคำสัญญา จูงมือลูกสาวด้วยตัวเอง เดินเข้าสู่ทางเดินพิธีแต่งงาน มีคนในครอบครัว เพื่อนบ้าน เพื่อนสนิทมาเป็นพยาน พร้อมกับเสียงดนตรีของพิธีแต่งงาน จิมนำแหวนเพชรที่ส่องประกายแวววาว สวมที่นิ้วมือของโจซี่ บาทหลวงประกาศให้พวกเขาเป็นพ่อลูกอย่างเป็นทางการ โจซี่ที่รู้ถึงอาการป่วยของพ่อตั้งแต่แรก ในวินาทีนั้นก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ บาทหลวงแกลเบรตกล่าวว่า โจซี่ พ่อของหนูอาจจะไม่ได้อยู่เห็นวันที่หนูแต่งงาน แต่วันนี้เขาอยู่ที่นี่เพื่อเดินเคียงข้างหนูบนทางเดินนี้ ความทรงจำนี้จะอยู่กับหนูไปตลอดนิรันดร์ พ่อของหนูจะจูงหนูเดินผ่านเส้นทางที่โรยด้วยดอกไม้นี้ และนับจากวันนี้พ่อของหนูจะอยู่เคียงข้างหนูเสมอ ถึงแม้จะมีน้ำตาแต่ก็เต็มไปด้วยรอยยิ้ม ถึงแม้จะไม่มีเจ้าบ่าว ถึงแม้อาจจะเรียกไม่ได้ว่า นี่คืองานแต่งงานที่สมบูรณ์แบบ แต่ความทรงจำนี้จะอยู่กับโจซี่ในวันที่เธอไม่มีพ่ออยู่ด้วย และกลายเป็นพลังที่เข้มแข็งให้กับเธอ หลังจากพิธีแต่งงานสองเดือน จิมก็จากโลกนี้ไป แต่ในช่วงสุดท้ายของชีวิตเขา มีภรรยา มีลูกสาว มีคนในครอบครัว มีเพื่อนสนิทอยู่เป็นเพื่อน เขาจากโลกนี้ไปก็ไม่มีอะไรให้ต้องเสียใจ พวกเราอาจจะเห็นเรื่องเหล่านี้บ่อยๆ พ่อแม่หรือคนแก่ ที่หมอวินิจฉัยว่าป่วยเป็นโรคมะเร็ง ซึ่งในหลายๆสถานการณ์ พ่อแม่อาจจะปิดบังลูกๆ หรือแม้กระทั่งหาห้องเช่าเล็กๆ เพื่ออยู่ที่นั่นในวาระสุดท้ายของชีวิต แต่สำหรับคนที่ยังต้องอยู่ต่อไป ความเจ็บปวดจากการสูญเสียคนในครอบครัว บุคคลอันเป็นที่รัก ทำให้พวกเขาไม่อาจยอมรับมันได้ และในช่วงชีวิตที่เหลืออยู่ของพวกเขาอาจจะกำลังใช้ชีวิตแบบที่โทษตัวเอง และเสียใจภายหลังอยู่ลึกๆในใจ เพราะว่าพวกเขาไม่อาจอยู่เคียงข้างคนที่พวกเขารักมากที่สุด และร่วมเดินทางจนถึงช่วงสุดท้ายของชีวิตได้ วันนี้ขอจบเรื่องเล่าไว้เพียงเท่านี้นะคะ ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายรอคุณอยู่ โปรดติดตามคลิปหน้าของเราด้วยนะคะ ช่วยกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเรา สวัสดีค่ะ